สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกครั้งในรายการพอดแคสต์ วันนี้ผมมีหัวข้อที่ผมเชื่อว่าจะสัมผัสใจใครหลายๆคน ที่กำลังมองหาที่พึ่งทางใจ และเลขเด็ดจากพระเกจิอาจารย์ที่เคารพนับถือสูงสุด นั่นคือ สวดคาถาหลวงปู่ทวดบทนี้แล้วนอน ท่านอาจจะมาบอกเลขในฝันคืนนี้ ซึ่งเป็นแก่นแท้ที่จะตอบสนองความต้องการที่พึ่งทางใจ และเลขเด็ดจากพระเกจิอาจารย์ที่คนไทยให้ความเคารพสูงสุด และมอบความหวังสุดท้ายอันยิ่งใหญ่เปี่ยมศรัทธาก่อนนอนครับ ท่านผู้ฟังครับ ในชีวิตของเรานี้ บางครั้งเราก็มีความหวังเล็กๆน้อยๆใช่ไหมครับ ความหวังที่จะได้โชคลาภเงินทอง เพื่อมาจุนเจือชีวิต ปลดหนี้สิน หรือสร้างอนาคตที่ดีขึ้น เราพยายามเสี่ยงโชคด้วยวิธีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อลอตเตอรี่ หรือการหาเลขเด็ดจากแหล่งต่างๆ แต่บางครั้งเราก็รู้สึกว่ามันยังไม่เพียงพอ เรายังคงมองหาที่พึ่งทางใจ มองหาปาฏิหาริย์บางอย่างที่จะนำพาโชคลาภมาสู่เรา และหนึ่งในที่พึ่งทางใจที่คนไทยทั้งประเทศให้ความเคารพสูงสุด นั่นคือ หลวงปู่ทวด พระเกจิอาจารย์ผู้เปี่ยมด้วยพุทธคุณ ที่เรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์ของท่าน ถูกเล่าขานกันมานับร้อยปี เป็นตำนานแห่งความคุ้มครอง และการบันดาลโชคลาภ แล้วคุณเคยคิดไหมครับว่า หากเราได้สวดคาถาบูชาหลวงปู่ทวด ด้วยจิตที่ตั้งมั่น ด้วยความศรัทธาอย่างแท้จริง ท่านอาจจะเมตตามาบอกเลขในฝันของเราได้จริง หรือเป็นปาฏิหาริย์ในความฝันที่เราสามารถสัมผัสได้ด้วยตัวเอง และคาถาบทนั้นคืออะไรกันแน่ ทำไมแค่สวดแล้วนอน ท่านก็อาจจะมาโปรดได้ถึงเพียงนี้ วันนี้ครับ ผมจะพาคุณไปไขข้อสงสัยนี้ และทำความเข้าใจถึงอานุภาพและความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ทวด พร้อมแนะนำคาถาบูชาที่เชื่อว่าจะนำพาปาฏิหาริย์แห่งโชคลาภมาสู่คุณผ่านความฝันอันศักดิ์สิทธิ์ครับ ท่านผู้ฟังครับ ความศรัทธาและความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ทวด นั้นเป็นที่เล่าขานกันมาอย่างยาวนาน อิงจากประสบการณ์ของผู้คนมากมายที่ได้รับปาฏิหาริย์จากท่านครับ การสวดคาถาบูชาด้วยจิตที่ตั้งมั่น จึงเป็นการเชื่อมโยงพลังศรัทธาของเราเข้ากับพุทธคุณของท่าน วันนี้ผมจะพาคุณไปสำรวจถึงหลักความเชื่อเบื้องหลังเคล็ดลับนี้ และแนะนำคาถาบูชาหลวงปู่ทวดที่ทำได้ง่ายๆครับ ในตอนที่แล้วเราได้เปิดประเด็นถึงความหวังที่จะได้รับเลขเด็ดจากหลวงปู่ทวดในฝันไปแล้วนะครับ ในตอนนี้เราจะมาเจาะลึกถึงแก่นของความเชื่อที่อยู่เบื้องหลังเคล็ดลับนี้ นั่นคืออานุภาพของหลวงปู่ทวด และพลังแห่งความศรัทธาครับ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่จะช่วยให้เราเข้าใจว่าทำไมการสวดคาถาจึงสามารถนำพาปาฏิหาริย์มาสู่เราได้ครับ หนึ่ง หลวงปู่ทวด พระโพธิสัตว์ผู้เปี่ยมด้วยพุทธคุณ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด เป็นพระเกจิอาจารย์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ในตำนานของประเทศไทยครับ เรื่องราวของท่านถูกเล่าขานสืบต่อกันมานับร้อยปี ตั้งแต่สมัยอยุธยา พุทธคุณของท่าน ท่านเป็นพระอรหันต์ผู้เปี่ยมด้วยเมตตา บารมี และอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการคุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัย การบันดาลโชคลาภ หรือการช่วยปัดเป่าทุกภัยต่างๆ ความศรัทธาของคนไทยครับ คนไทยทุกคนให้ความเคารพและศรัทธาในหลวงปู่ทวดอย่างสูงสุด มีวัตถุมงคลของท่านประดิษฐานอยู่ในบ้าน ในรถยนต์ และเป็นที่พึ่งทางใจของใครหลายคนครับ สอง พลังแห่งความศรัทธา กุญแจสู่ปาฏิหาริย์ ความศรัทธาคือพลังงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจิตใจของมนุษย์ครับ เมื่อเรามีความศรัทธาอย่างแท้จริงในสิ่งใด สิ่งนั้นก็จะมีพลังที่จะส่งผลต่อชีวิตของเราครับ ความเชื่อมั่น การที่เราเชื่อมั่นในพุทธคุณของหลวงปู่ทวด จะทำให้จิตใจของเรามีพลังงานบวก และพร้อมที่จะรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต จิตที่รวมเป็นหนึ่ง เมื่อเราสวดคาถาด้วยจิตที่ตั้งมั่นและศรัทธา จิตของเราจะรวมเป็นหนึ่งเดียวกับพุทธคุณของหลวงปู่ทวด ทำให้เกิดพลังงานบางอย่าง ที่สามารถเชื่อมโยงเราเข้ากับท่านได้ เปิดประตูแห่งการรับรู้ ความศรัทธาที่แรงกล้าจะช่วยเปิดประตูแห่งการรับรู้ในจิตใจของเรา ทำให้เราสามารถสัมผัสถึงสิ่งลี้ลับ หรือสัญญาณต่างๆที่ท่านอาจจะส่งมาให้ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยามที่เราหลับ หรือในความฝันครับ สาม ความฝัน สื่อกลางแห่งการรับรู้ ในทางพระพุทธศาสนา และในทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ก็ยอมรับว่า ความฝันเป็นส่วนหนึ่งของการทำงานของจิตใต้สำนึก และสามารถเป็นสื่อกลางในการรับรู้ข้อมูลต่างๆได้ครับ จิตใต้สำนึก เมื่อเราหลับ จิตสำนึกของเราจะพักผ่อน แต่จิตใต้สำนึกยังคงทำงานอยู่ครับ และในสภาวะนี้เอง ที่จิตของเราอาจจะสามารถเชื่อมโยงกับพลังงาน หรือสิ่งที่เราอธิษฐานจิตไว้ได้ การส่งสัญญาณ หากหลวงปู่ทวดจะเมตตามาบอกเลขหรือมาให้พรในฝัน ก็มักจะเกิดขึ้นในสภาวะที่จิตใจของเราสงบและเปิดรับอย่างเต็มที่ ซึ่งก็คือในขณะที่เราหลับนั่นเองครับ สี่ คาถาบูชาหลวงปู่ทวด เป็นเสมือนเครื่องมือที่ช่วยให้เราเชื่อมโยงจิตของเราเข้ากับพุทธคุณของท่านครับ การสวดคาถามีพลังงานและพุทธคุณอยู่ในตัวครับ เมื่อเราสวดด้วยความตั้งใจจะช่วยปลุกพลังในตัวเรา และเชื่อมโยงเรากับท่าน สร้างสมาธิ การท่องคาถาเป็นการช่วยให้จิตใจของเรามีสมาธิและจดจ่ออยู่กับการบูชาหลวงปู่ทวด ทำให้เรามีความตั้งใจและศรัทธามากขึ้นก่อนที่จะเข้านอนครับ ดังนั้นแล้ว แก่นของความเชื่อจึงสอนให้เราเข้าใจว่าการสวดคาถาบูชาหลวงปู่ทวด ไม่ใช่การท่องจำคำพูดครับ แต่คือการใช้พลังแห่งความศรัทธาในจิตใจของเรา เชื่อมโยงเข้ากับอานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ของท่าน เพื่อเปิดประตูแห่งการรับรู้ และอาจจะนำพาปาฏิหาริย์แห่งโชคลาภมาสู่เรา ผ่านความฝันอันศักดิ์สิทธิ์ครับ ในตอนที่แล้วเราได้เข้าใจถึงแก่นของความเชื่อเรื่องอานุภาพหลวงปู่ทวด และพลังแห่งความศรัทธาแล้วนะครับ ในตอนนี้เราจะมาเจาะลึกถึงคาถาบูชาหลวงปู่ทวด และขั้นตอนง่ายๆ ที่คุณสามารถทำได้ทันทีก่อนที่จะเข้านอนครับ หนึ่ง คาถาบูชาหลวงปู่ทวดบทสั้น คาถาที่จะแนะนำในวันนี้เป็นบทสั้นๆ ที่จำง่าย และเชื่อกันว่ามีพุทธคุณครบถ้วนครับ ตั้งนะโมสามจบ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สามจบ จากนั้นท่องคาถาบูชาหลวงปู่ทวดสามจบ นะโม โพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภัควา หมายถึง ขอนอบน้อมแด่เจ้าพระคุณ สมเด็จหลวงปู่ทวด ผู้เป็นพระโพธิสัตว์ ผู้มีบุญญาธิการ สอง ขั้นตอนการสวดคาถาก่อนนอน เพื่อขอโชคลาภ เคล็ดลับนี้ทำได้ง่ายมากครับ และสามารถทำได้ทุกคืนก่อนนอน หนึ่ง ชำระร่างกายให้สะอาด ก่อนเข้านอนควรอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาด เพื่อให้รู้สึกสดชื่น และเตรียมพร้อมสำหรับการปฏิบัติ สอง จัดที่นอนให้เรียบร้อย จัดที่นอนให้เป็นระเบียบ สะอาดตา สร้างบรรยากาศที่สงบและผ่อนคลาย สาม จุดธูปเทียนบูชาถ้ามี หากคุณมีรูปหล่อ รูปภาพ หรือเหรียญหลวงปู่ทวด สามารถจุดธูปสามดอก เทียนสองเล่ม และตั้งน้ำเปล่าหนึ่งแก้ว เพื่อบูชาท่านก่อนก็ได้ครับ หากไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ แค่ตั้งจิตอธิษฐานก็เพียงพอแล้ว สี่ กราบพระสามครั้ง หันหน้าไปทางทิศตะวันออก หรือทิศที่หิ้งพระของคุณตั้งอยู่ ถ้ามีแล้วกราบพระรัตนตรัยสามครั้ง ห้า ตั้งจิตให้สงบ นั่งในท่าที่สบาย หรือจะนั่งสมาธิสักครู่ก็ได้ครับ หลับตาลงชั่วครู่ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ เพื่อให้จิตใจสงบและมีสมาธิ หก ท่องคาถาสามจบ ค่อยๆท่องคาถา นะโม โพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา อย่างช้าๆ ชัดถ้อยชัดคำ ด้วยจิตที่เชื่อมั่นและศรัทธาอย่างแรงกล้า ท่องสามจบ หรือมากกว่านั้นตามความสะดวกและความตั้งใจครับ เจ็ด อธิษฐานจิต หลังจากท่องคาถาจบ ให้คุณอธิษฐานจิตในสิ่งที่ปรารถนาอย่างสั้นๆและชัดเจนครับ เช่น ขอบารมีหลวงปู่ทวด โปรดเมตตามาบอกเลขเด็ดในฝัน เพื่อให้ข้าพเจ้าบอกชื่อ มีโชค มีลาภ ได้เงินมาใช้หนี้สิน หรือมาจุนเจือครอบครัว เป็นต้น อธิษฐานจิตด้วยจิตที่เปี่ยมด้วยความหวังและความศรัทธาครับ แปด เข้านอนครับ จากนั้นก็เข้านอนตามปกติครับ พยายามทำจิตใจให้สบาย ปล่อยวางความกังวล และเปิดรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในความฝันครับ ท่านผู้ฟังครับ เคล็ดลับนี้เป็นสิ่งที่ต้องอาศัยความศรัทธาและบุญบารมีส่วนบุคคลครับ ไม่ได้เป็นการรับประกันว่าทุกคนจะได้รับเลขเด็ดในฝันอย่างแน่นอนนะครับ แต่เป็นเครื่องมือทางจิตวิญญาณที่จะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจ ความสบายใจ และพลังงานบวกให้กับคุณก่อนนอนครับ เพราะความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การถูกรางวัลเพียงอย่างเดียวครับ แต่อยู่ที่ความหวังและความสุขในขณะที่เราได้ลุ้นโชค และการได้มีที่พึ่งทางใจครับ ในตอนที่แล้วเราได้เรียนรู้คาถาบูชาหลวงปู่ทวด และขั้นตอนการสวดก่อนนอนไปแล้วนะครับ ในตอนนี้เราจะมาเจาะลึกถึงข้อคิดที่สำคัญที่สุดของตอนนี้ครับ นั่นก็คือ ความศรัทธาและสติคือหนทางที่แท้จริงครับ หนึ่ง ความศรัทธาต้องมาคู่กับปัญญา ท่านผู้ฟังครับ การที่เรามีความศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือในพระเกจิอาจารย์เป็นสิ่งที่ดีงามและเป็นที่พึ่งทางใจได้ครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือ เราต้องมีปัญญาควบคู่กันไปด้วยครับ ศรัทธาอย่างมีเหตุผล การศรัทธาอย่างมีปัญญา คือการที่เราเชื่อในสิ่งที่เราเห็นว่ามีเหตุผล มีคุณธรรม ไม่ใช่การเชื่อแบบงมงาย สอง ไม่ประมาท การเสี่ยงโชคควรทำแต่พอดี ไม่ควรทุ่มเงินทั้งหมดไปกับการซื้อลอตเตอรี่ ควรแบ่งสรรปันส่วนเงินทองให้เหมาะสม และใช้จ่ายอย่างมีสติ สอง บุญคือสิ่งที่สร้างโชคลาภที่ยั่งยืน แม้ว่าเราจะหวังพึ่งโชคลาภจากการเสี่ยงโชค แต่บุญกุศลที่เราสร้างไว้ด้วยการทำความดีต่างหาก คือโชคลาภที่แท้จริงและยั่งยืนในชีวิตของเราครับ ทำความดี การทำทาน รักษาศีล เจริญภาวนา การช่วยเหลือผู้อื่น การกตัญญูต่อพ่อแม่ สิ่งเหล่านี้คือการสร้างบุญบารมีที่จะส่งผลให้เรามีโชคลาภ ความสุข และความเจริญในชีวิตครับ อานิสงส์ของบุญ บุญที่เราสร้างไว้จะเป็นเหมือนเกราะป้องกันภัย และเป็นเครื่องดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราครับ
สาม สติคือสิ่งสำคัญที่สุดในการดำเนินชีวิต สติคือเครื่องมือสำคัญที่จะทำให้เราไม่หลงทางไปกับความโลภ ความอยาก หรือความเชื่อที่ผิดๆ มีสติในการเสี่ยงโชค เมื่อเรามีสติ เราจะสามารถเลือกเลขได้อย่างมีเหตุผล ไม่ได้ทำตามอารมณ์ชั่ววูบ และสามารถยอมรับผลที่เกิดขึ้นได้ มีสติในการใช้เงิน เมื่อเรามีสติ เราจะสามารถใช้เงินได้อย่างชาญฉลาด ไม่ว่าเราจะถูกรางวัลหรือไม่ก็ตาม สติคือบุญสูงสุด การที่เรามีสติอยู่ตลอดเวลา คือการสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเราครับ เพราะสติจะนำพาเราไปสู่ปัญญา และทำให้เราพ้นจากความทุกข์ได้ในที่สุดครับ ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา เราได้เรียนรู้ถึงเคล็ดลับการสวดคาถาบูชาหลวงปู่ทวด บทที่ นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภัควา ก่อนนอน ซึ่งเป็นความหวังสุดท้ายอันยิ่งใหญ่เปี่ยมศรัทธาที่เชื่อว่าจะนำพาปาฏิหาริย์แห่งโชคลาภมาสู่เราผ่านความฝันอันศักดิ์สิทธิ์ครับ เราได้เข้าใจแล้วว่าอานุภาพหลวงปู่ทวด และพลังแห่งความศรัทธามีความสำคัญอย่างยิ่งในการเชื่อมโยงจิตของเราเข้ากับพุทธคุณของท่านครับ ผมอยากให้คุณจำข้อคิดส่งท้ายของตอนนี้ไว้ในใจนะครับ ในคืนที่มืดมิด จงจุดเทียนแห่งความศรัทธาในใจของคุณ สวดคาถาบูชาหลวงปู่ทวด ด้วยจิตที่ตั้งมั่นและบริสุทธิ์ ท่านอาจจะเมตตามาโปรด นำพาโชคลาภมาสู่คุณในความฝัน แต่เหนือสิ่งอื่นใด จงอย่าลืมว่าบุญที่เราสร้างไว้ด้วยความดี และสติในการดำเนินชีวิตต่างหาก คือโชคลาภที่แท้จริงและยั่งยืนที่สุด เพราะพลังศรัทธาจะนำทางคุณ และสติจะสร้างชีวิตของคุณ ให้เต็มเปี่ยมด้วยความสุขและความสำเร็จในทุกด้านครับ ท่านผู้ฟังครับ ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การได้อันดับหนึ่งครับ แต่อยู่ที่การที่เราสามารถใช้ชีวิตอย่างมีสติ และมีความสุขกับสิ่งที่เรามีอยู่ได้ครับ และเมื่อเราทำได้แล้ว เราก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข ความอิ่มเอมใจ และความสงบในจิตใจครับ ก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้ ผมขอให้คุณลองหายใจลึกๆ และน้อมนำบทเรียนจากตอนนี้ไปปรับใช้ในชีวิตนะครับ หากคุณมีความศรัทธา ลองสวดคาถาบูชาหลวงปู่ทวดก่อนนอนด้วยจิตที่ตั้งมั่นครับ และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ขอให้คุณใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท และมีความสุขในทุกๆวันครับ